สวัสดีนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ เรื่องคดีลูกชายหลาน ลูกกระทิงแดง นะครับเครื่องดื่มชูกำลังกระทิงแดงเศรษฐีอันดับ3ของประเทศ นะครับเรื่องอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องอันนี้ก็พี่น้องประชาชนให้ความสนใจ ชายกระทิงแดงในบอสอยู่วิทยา นะครับ นะขับรถชนตำรวจตายเมื่อปี55ปัจจุบันปี63ผ่านมา8ปี นะครับ อัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้อง นะครับ นะไม่น่าเชื่อนะคดีแค่ขับรถชนคนตายเนี่ย นะตำรวจอัยการใช้เวลา8ปีในการที่จะมีความเห็นและออกคำสั่ง นะครับไม่ฟ้อง นะครับ พี่น้องประชาชนหลายคนโดยเฉพาะในโซเชียลก็ตั้งคำถามว่าโอ้โหหลักฐานชัดขนาดนี้ นะ จับได้นะคาหนังคาเขา นะครับมีกล้องวงจรปิดมีรอยเลือด นะชนเสร็จแล้วก็ ลากมอเตอร์ไซค์ตำรวจ นะครับไปถึงหน้าบ้านรอยเลือดไปถึงทางเข้าบ้าน นะครับแล้วก็ออกหมายค้นออกอะไรต่างๆจับตัวมานะครับถึงแม้จะมีคนอ้างตัวว่าเป็นคนขับรถ นะ แทน นะครับนายบอสนะสุดท้ายก็นายบอสก็ยอมรับว่าขับรถ นะครับแล้วก็หลังจากโดนจับชนตำรวจตายเนี่ย นะครับก็โดนแจ้งไป5ข้อหาเท่าที่ทราบก็คือ1นะครับขับรถเร็วนะเมาขับ ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไม่หยุดรถช่วยเหลือ ทำทรัพย์สินชนทรัพย์สินคนอื่นเสียหายก็ประมาณสัก5ข้อหา พอผ่านไปปุ๊บก็มีทนายความผู้ใหญ่เข้าไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็มีหลายๆคนเข้าไปช่วยเหลือก็ทำให้ข้อหาก็ลดลงไปเรื่อยๆ นะครับหายไปเรื่อยๆหายเรื่อยๆนะเมาแล้วขับก็ไม่ชัด ขับรถเร็วไม่ชัด นะขับรถไม่ช่วยเหลือเอาขาดอายุความปล่อยขาดอายุความ นะครับ นะก็อาจจะเกี่ยวว่าเขาเป็นคนรวยหรือเปล่าทำให้คดีอะไรต่างๆนั้นต้องขาดอายุความกันไปหมด นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับแล้วก็หมายจับก็ออกช้า นะไม่ออกหมายจับจนตำรวจถูกดำเนินคดีทางวินัยไปตามข่าวพี่น้องประชาชนก็คงจะได้เห็นแล้ว นะครับ นะ ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับไม่สามารถดำเนินการได้สุดท้ายเหลืออยู่ข้อหาเดียวคือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 ก็เดือนที่แล้วโฆษกอัยการหรือรองโฆษกนะคุณประยุทธ์เนี่ย นะครับยังพูดอยู่เลยว่าพยายามจะเอาตัวกลับจากต่างประเทศ ส่งผู้ร้ายข้ามแดน นะครับ นะเมื่อดำเนินคดีในประเทศไทยพอผ่านมาครับเดือนมิถุนา CNN บอกได้รับแจ้งแล้วจาก อัยการสูงสุดรับแจ้งจากตำรวจแล้วสัมภาษณ์ผู้กำกับ โรงพักทองหล่อนะถ้าจำไม่ผิดนะ บอกว่าอัยการสูงสุดออกคำสั่งไม่ฟ้องแล้วแจ้ง นายวรยุทธ์หรือนายบอสอยู่วิทยาเรียบร้อยแล้วทุกข้อหาหลุดหมด นะครับ ทำให้ CNN เขาก็ไปพาดหัวข่าวเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยว่า ถ้าเป็นลูกคนรวยลูกเศรษฐีแล้วเนี่ยไม่ต้องติดคุกหรือไม่อย่างไร เขาเกิดความสงสัยในกระบวนการยุติธรรมของไทยนะครับว่า นะครับสามารถวิ่งเต้นได้หรือไม่ ใช้เงินซื้อความยุติธรรมได้หรือไม่ใช้เงิน ทำให้คดีล่าช้าได้หรือไม่นะ นักข่าวหลายๆคนเมื่อเช้าโทรหาผมคนดังๆหลายคนในวงการข่าวถามบอก อาจารย์ครับ นะเนี่ยถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยนะครับนะถ้าขับรถชนตำรวจตายนะขนาดนี้ป่านนี้ติดคุกติดตารางหัวโตไปแล้ว นะนี่มันเป็นลูกเศรษฐีขับรถชนตำรวจตายยังไม่ติดคุก นะในทางลับบอกว่ามีการจ่ายเงินให้ผู้เสียหายไป3 ล้าน นะญาติของคนตายญาติตำรวจเนี่ย3 ล้าน นะแล้วก็เงียบไปเลยผู้เสียหายก็เงียบไปเลยนะครับ นะ เขาในโซเชียลก็ตั้งคำถามว่าแล้วมีการจ่ายเงินให้ตำรวจไหม นะมีการจ่ายเงินให้อัยการไหมเขาตั้งคำถามกันเยอะแยะมากมายผมก็เชื่อว่า ไม่น่าจะมีการจ่ายเงินให้ตำรวจหรืออัยการอันนี้เป็นความเชื่อแบบทั่วๆไปนะแต่ หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องแบบนี้ นะคดีที่มันหลักฐานชัดแบบนี้ นะน่าจะมีเงินมีทองเข้ามาเกี่ยวด้วยไหมเพราะ ตระกูลอยู่วิทยาเป็นเศรษฐีอันดับ3ของประเทศไทยนะเครื่องดื่มกระทิงแดงเนี่ยเป็นหรือที่เขาเรียกว่าเรดบูลเนี่ยเป็นเครื่องดื่มระดับโลก นะเงินทองมากมายเยอะแยะมากมายนะแค่ลูกหลานนายบอสเนี่ยขับรถชนคนตายเนี่ย ขึ้นศาลรับสารภาพก็รอลงอาญาไม่ต้องติดคุกเยียวยา ก็ไม่ต้องติดคุกแต่เหตุใดทำไมเขาไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียวหรือไม่ยอมถูกดำเนินคดีไม่นะแปลกมากนายคนนี้ตอนเกิดเหตุก็อายุแค่28ปี นะครับไม่น่าเชื่อ นะครับขับรถเฟอร์การศึกษาก็สูง ชาติตระกูลก็สูงเงินทองก็มากมายธุรกิจต่างๆแปลก ไม่ยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมของไทย มันแปลก นะครับหรือว่าคนรวยถูกดำเนินคดีไม่ได้ ปั๊มลายพิมพ์นิ้วมือก็ไม่ได้ออกหมายจับก็ไม่ได้ออกหมายจับล่าช้าจนหนีออกไปอยู่ต่างประเทศสุดท้ายตำรวจ ก็ 2-3 คนก็โดนวินัยไปเล็กๆน้อยๆกักยามเรื่องอะไรต่างๆนะครับไม่น่าเชื่อนะ นะคำถามก็มากันทุกวันว่าเศรษฐีใช้เงินซื้อความยุติธรรมได้หรือไม่ พี่น้องว่าไงใช้เงินซื้อได้ไหม ซื้อตำรวจได้ไหมซื้ออัยการได้ไหมนะครับเมื่อเช้าสถานีโทรทัศน์หลายช่อง ผมได้มีโอกาสคุยกับผู้ประกาศข่าวและนักข่าว นะตอนนี้บ้านเมืองเราเงียบครับไม่มีใครแถลงข่าวครับแต่ได้ข่าวว่า 10:30 น.สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะแถลงข่าว ว่าทำไมไม่คัดค้านเรื่องอัยการสูงสุด สอบเพิ่มแล้วก็เสร็จแล้วก็มีออกคำสั่งไม่ฟ้องคดี ทำไมปล่อยไม่คัดค้านไม่อะไรต่างๆยังไงกันนะครับตามที่ CNN เขาว่าจริงเท็จอย่างไรผมไม่ทราบ นะ 10:30 น.สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมาแถลงว่าการออกคำสั่งไม่ฟ้องของอัยการนั้นมีเหตุผลอะไร แต่แว่วๆมาว่าหลักฐานไม่พอฟ้อง นะครับ นะเขาว่าอย่างนั้นเราก็ไม่รู้ว่าหลักฐานอะไรไม่พอฟ้อง นะครับแล้วทำไมมันรวบรวมหลักฐานมันยากก็เรื่องคดีนี้ นะครับ นะ พนักงานสอบสวนทำไมรวบรวมหลักฐานไม่พอฟ้องแค่คดีขับรถชนคนตายนี่นะหลักฐานไม่พอฟ้อง นะครับเขาว่าอย่างนั้นนะจริงเท็จยังไงเดี๋ยวดูว่า 10:30 น.ตำรวจอัยการก็เงียบเลยครับยังไม่ชี้แจงครับ นะครับถ้าเราเข้าไปดูในโซเชียลจะสังเกตเห็นเลยคนด่าทั้งตำรวจทั้งอัยการเยอะแยะมากมายนะสงสัยในกระบวนการสืบสวนสอบสวนขั้นตอนกระบวนการ สั่งไม่ฟ้อง บางคน มีความคิดถึงขนาดว่าเอ๊ะเราจะดำเนินคดีอะไรกับอัยการสูงสุดได้ไหม คือหลักแล้วเนี่ยนะครับอัยการเนี่ยนะถ้าเขาสั่งคดีโดยสุจริตเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับไม่สามารถดำเนินคดีทางแพ่งทางอาญาได้และผมได้ข่าวมาว่าเร็วๆนี้กำลังจะออกกฎหมายออกระเบียบออกข้อบังคับอะไรออกมาเนี่ยว่า อัยการถ้าสั่งคดีโดยสุจริตไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญาก็คือดำเนินคดีอะไรไม่ได้เลย นะเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าอำนาจเบ็ดเสร็จจะอยู่กับอัยการหรือเปล่า จะส่งคดีขึ้นสู่ศาลหรือไม่อยู่กับอัยการ นะอำนาจจะเยอะเกินไปหรือเปล่าอัยการประเทศไทย นะครับแล้วก็สั่งฟ้องไม่ฟ้องก็ไม่ถูกดำเนินคดีถ้าสุจริต นะคดีนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าการสั่งไม่ฟ้องเนี่ย นะนายวรยุทธ์หรือนายบอสอยู่วิทยาเนี่ยมันสุจริตหรือไม่ก็ต้องติดตามกันต่อไป นะสังคมก็ตั้งคำถาม นะคุกมีไว้ขังคนจนกับคนโง่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเกิดมาจนและโง่ก็ติดคุก นะครับแล้วก็คนรวยไม่ต้องติดคุก หนึ่งมีเงิน นะครับมีเส้น นะครับมีทนายเก่งๆนะครับ ครบจบ ถ้าเรามี3อย่างมีทนายเก่ง แล้วก็เสร็จแล้วแหละมีเงิน นะครับแล้วก็มีเส้น นะครับ3อย่างอยู่ประเทศไทยสบายใจ นะไม่ต้องดำเนินคดีถึงแม้ทำผิดคดีก็ไม่ถึงศาล นะครับถ้าทำผิดชัดเจน ทำอะไรไม่ได้ก็ดึงคดีว่าช้าๆกับนักการเมืองหลายคน นักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติเห็นไหม อัยการฟ้องไม่ทัน นะปปช.สอบสวนช้านะก็ขาดอายุความ นะนายกเทศมนตรีนายกอบจ.หลายคน นะยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเป็นเท็จแต่ปรากฏพอส่งฟ้องศาลอัยการกับปปช.ทำคดีช้า คดีก็ขาดอายุความก็ยกฟ้องเยอะแยะมากมายผมเอามาพูดทุกวันว่าคดีนักการเมืองทุจริตยกฟ้อง นะเพราะขาดอายุความ คดีสนามกอล์ฟอันพาย นะอดีต นักการเมืองใหญ่ ทางภาคตะวันออกนะครับเป็นรัฐมนตรีเกี่ยวข้องก็ขาดอายุความ นะครับ คือผมจะพูดในภาพรวมนะครับผมไม่ได้พูดคดีนี้นะ คือประเทศเราเนี่ยนะที่ผมได้รับข่าวลือมานะเขาวิ่งเต้นล้มคดีกันก่อนถึงศาลเนี่ยเขาทำไงครับ สอบสวนช้าๆนะ ร้องขอความเป็นธรรม นะ ร้องขอความเป็นธรรมตำรวจร้องเสร็จไปร้องขอความเป็นธรรมอัยการอัยการไม่ให้ความเป็นธรรมก็ร้องอัยการจังหวัดอัยการเขตอัยการอธิบดีอัยการสูงสุด พอร้องเข้าไปก็ต้องไปไงหยุดไว้ คดีไม่ไปถึงศาล นะครับ นะและถ้าเกิดว่าทำผิดจริงหลักฐานชัด ตำรวจอัยการไม่สามารถจะ ช่วยอะไรได้ก็ใช้วิธีการทำให้มันช้าๆส่งฟ้องไม่ทัน ขาดอายุความ นะครับนี่คือปัญหา นะครับก็ขนาดคดีฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนบางคดีศาลไม่ให้ประกันตัวแต่ปรากฏว่าไงฮะ ทำไปทำมาความเห็นทางคดีระหว่างตำรวจกับอัยการไม่ตรงกันอัยการก็ส่งกลับมาจากฆ่าคนตายโดย ไตร่ตรองไว้ก่อนหรือจ้างวานฆ่ากลายเป็นฆ่าคนตายธรรมดา ส่งกลับมาตำรวจ นะตำรวจไม่เห็นด้วยส่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ค้างเลยคดี ทำให้คนที่อยู่ในคุกก็เป็นไงออกจากคุกได้ทั้งๆที่ศาลไม่ให้ประกันอันนี้ผมยกตัวอย่างนะคดีอื่นๆแต่ผมไม่ได้บอกว่ามีการทุจริตหรือไม่แต่ถ้าเกิดมีความเห็นทางคดีเนี่ย กับการออกคำสั่งไม่ฟ้องระหว่าง อัยการกับตำรวจปุ๊บมันก็ทำให้คดีช้า นะครับช้าก็ทำให้คนที่อยู่ในคุกนั้นสามารถออกจากคุกได้ แม้กระทั่งคดียาเสพติดก็มีข่าวนะ พนักงานสอบสวนส่งให้อัยการช้าสุดท้ายอัยการฟ้องไม่ทันก็ต้องปล่อยผู้ต้องหาไป นะครับคดีฆ่าก็มีอะไรมีเยอะแยะมากมายนี่คือเป็นปัญหาในกระบวนการยุติธรรม นะครับและการดำเนินคดีกับอัยการหรือตำรวจเนี่ย สมมุติว่าทุจริตนะ ช่วยเหลือผู้ต้องหาหรืออะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย มันพิสูจน์ยาก ยิ่งการดำเนินคดีกับอัยการเนี่ยพิสูจน์ยากมากน้อยมากที่อัยการจะถูกดำเนินคดี ก็มีล่าสุดที่อัยการติดคุกที่ว่าไปรับสินบน 30,000 อะไรเนี่ย น้อยมากครับ นะเพราะแค่จะดำเนินคดีกับตำรวจที่ทุจริตนี่ก็ยากแล้วอัยการยิ่งยากใหญ่เพราะว่าอะไรเพราะอัยการไม่ได้สัมผัสกับประชาชนโดยตรงอัยการก็สัมผัสกับตำรวจตำรวจสัมผัสกับประชาชนตำรวจจะถูกร้องเรียนถูกดำเนินคดีมากกว่า นี่คือปัญหาในประเทศไทย นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คดีนี้ก็ตามกันต่อไปครับ 10:30 น.ตำรวจจะว่ายังไงจะแถลงว่าไง นะทำไมอัยการสั่งไม่ฟ้องอัยการเงียบเลยโฆษกไปไหนหมดครับ <laughs> ติดต่อไม่ได้เลยนะครับ ค้านสายตาประชาชน นะครับหลายๆคนบอกว่าคดีชนตำรวจตายแบบนี้หลักฐานชัดขนาดนี้ ขนาดผู้เสียหายเป็นตำรวจเลยครับ นะยังสั่งไม่ฟ้องอ่ะ นะครับถ้าเป็นคนธรรมดาตาสีตาสาเขาบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุก็ติดคุกไปแล้ว นะครับ นี่คือปัญหาของประเทศเรานะจะทำยังไงดีคดีเอปารีนาเป็นไงครับ จะไปถึงศาลไหม โอกาสที่อัยการออกคำสั่งไม่ฟ้องมีไหมมี มันเป็นไปได้หมดอ่ะขนาดคดีขับรถชนคนตายเนี่ยอัยการยังสั่งไม่ฟ้องซึ่งเราไม่ทราบเหตุผลของอัยการสูงสุดแต่มันเป็นไปได้หมด นะครับในโลกของความเป็นจริงมันไม่ใช่เฉพาะตัวบทกฎหมายอย่างเดียวมันมีหลายอย่าง เอปารีนาบุกรุกป่าถูกกล่าวหานะฮะตอนนี้เธอยังไม่มีความผิดเนี่ยเธอถูกกล่าวหาเนี่ย คดีจะไปถึงศาลไหม นะครับตอนนี้พ้นจากตำรวจไปแล้วเนี่ยอยู่อัยการเนี่ยจะไปถึงศาลไหมพี่น้องคิดว่าถึงไหมผมเริ่มจะ หวั่นใจนะว่าจะไม่ไปถึงศาล นะครับนะเพราะอะไรเพราะคุณเอ๋เป็นสสพรรค รัฐบาล นะครับนะเป็นคนสำคัญของพรรค นะครับและพรรคก็มีอำนาจบริหารประเทศอยู่เพราะฉะนั้น คดีคุณเอ๋ปารีนาจะไปถึงศาลไหมผมเริ่ม หวั่นๆนะว่ามันจะไม่ไปถึงศาล นะครับนี่เริ่มสงสัยแล้ว คดีนายชอน รับบริจาคถูกกล่าวหาว่าไม่ได้ขออนุญาต ไม่ได้ออกใบเสร็จ ใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ นะครับถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงประชาชนผิดพรบคอม ไม่มีผู้เสียหายสักปากไปแจ้งความ มีทนายความคนหนึ่งไปเอาเงินโอนไป10 บาทไปร้องทุกข์แล้วก็มีผู้เสียหายคนหนึ่งชื่อคุณสิริพันธ์หรือไงอ่ะนะครับไปแจ้งความที่ปากเกร็ดคนเดียว หลังจากนั้นก็มีนายอะไรนาย ธนดลหรือไงนะครับนะ FC ของ CSILA ไปแจ้งความที่แม่ริมมีคน ผู้เสียหายก็ไม่มียังไม่มีเลยครับ ผมก็คุยกับเดวิดเนี่ยนะ CSILA อยู่เนี่ยว่าเอ้ย ตกลงยังไงกันแน่เนี่ย นะมีผู้เสียหายกี่คนเดวิดนะ CSILA ซึ่งเป็นพันธมิตรกับทนายคลายทุกข์บอกว่ากำลังประกาศ นะใครก็แล้วแต่ที่ได้รับความเสียหายจากการ นะ ประกาศรับบริจาคของนายชอนสำหรับคนที่ได้รับความเสียหายนะ ก็ติดต่อไปที่ CSILA เขาจะรวบรวมคนมา แล้วก็จะนัดหมายไปยังผมให้ผมพาไปแจ้งความเพิ่ม สำหรับคนที่ได้รับความเสียหายนะ ถ้าใครคิดว่าได้รับความเสียหายจากการที่นายชอนนะประกาศ รับบริจาคก็ติดต่อไปที่ CSILA ได้คุณเดวิด แล้วเดี๋ยวเขาก็จะประสานมานะแต่ก็บอกก่อนนะครับตอนนี้นายชอนเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา นะทุกข้อกล่าวหา นะครับเขาไม่ได้ยอมรับผิดอะไรเลยเขาบอกว่าเขาช่วยสังคมมาตลอด ตอนนี้นายชอนก็ยังไม่มีความผิดเพียงแต่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเท่านั้น เขาก็มีทนายความเป็นทนายผู้ใหญ่ผมก็รู้จักดี นะทนายความที่ศีรษะล้านๆเนี่ยก็รู้จักกันดีก็เป็นพรรคพวกกัน นะครับก็ว่ากันไปต่างคนต่างทำหน้าที่คือนายชอนเนี่ยยังไม่ได้มีความผิดเพียงแต่ถูกกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องการเรี่ยไร แต่คุณดูคดีนี้นายชอนการศึกษาสูงจบต่างประเทศเป็นคนดัง นะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่มีผู้ติดตาม 4-5 ล้าน เป็นไงการดำเนินคดีเป็นไงยาก ตั้งนานแล้วยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย คดีนายบวยนะคดีเรนนี่เรื่องโดนแหม่มโพธิ์ดำเขาแฉ นะเรื่องการรับบริจาคเรื่องช่องส่องผี นะครับเขาก็ออกมาชี้แจงเรื่องเงินบริจาคก็จบไปแล้ว นะเรื่องนี้ก็ต้องให้เครดิตแหม่มโพธิ์ดำเขาก็ออกมา ชี้แจงก็ออกมาแฉแหม่มโพธิ์ดำเขาก็ความดีเขาก็มีเยอะ นะครับเรื่องแฉไอ้อะไรเนี่ยนายชอนเนี่ยก็แหม่มโพธิ์ดำ แฉ หน้ากากอนามัย200 ล้านชิ้นก็แหม่มโพธิ์ดำก็เขาแฉจนเขาถูกดำเนินคดี <laughs> นะข้อดีของแหม่มโพธิ์ดำก็มีเยอะนะครับ นะในการแฉอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติก็ดีฮะผมสนับสนุน นะครับผมเองนี่ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกับแหม่มโพธิ์ดำนะบางคนก็จะลากจะจูงให้ผมไปทะเลาะกับแหม่มโพธิ์ดำไม่มีนะครับไม่มีปัญหาอะไรกับแหม่มโพธิ์ดำ นะครับอะไรที่เขาแฉแล้วเป็นประโยชน์กับประเทศชาติก็ถือเป็นเรื่องที่ดี นะแฉนายชอนแฉ หน้ากากอนามัย200 ล้านชิ้นแล้วก็แฉอะไรเนี่ยแฉช่องส่องผีเขาก็แฉ3เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬาร นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนรวยๆคนดังอะไรต่างๆคนมีชื่อเสียงคดีไม่ไปถึงศาลเลยนี่คือปัญหาครับ นะครับ นะกลายเป็นว่า พี่น้องประชาชนสงสัยว่าความยุติธรรมต้องใช้เงินซื้อหรือเปล่านี่เขาถามมานะต้องมีเงินถึงจะสามารถซื้อความยุติธรรมได้หรือไม่หรืออย่างไรคดีนายบอสนี่ก็สังคมให้ความสนใจมาก เทียบกับคดีเอปารีนา ผมเริ่มไม่มั่นใจว่าคดีจะไปถึงศาลดูแล้วจะไม่ไปถึงศาลการร้องเรียน การทุจริตการเลือกตั้งที่อะไรลำปางหรืออะไรที่เลือกตั้งซ่อมเสรีพิสุทธิ์ ร้องเรียนกกต.นะ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่าคดียังไม่คืบหน้า นะครับการเอาผิด ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ฝ่ายรัฐบาลหรือผู้มีอำนาจหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับ นะเรื่องแรกคือพยานหลักฐาน นะครับเรื่องที่สองคือบารมี เส้นสายต่างๆ หลายอย่าง นะครับองค์กรอิสระกกต.ปปช.นะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้มากน้อยเพียงใด สังคมก็ตั้งคำถามครับทั้งกกต.ครับ นะ องค์กรอิสระเป็นที่พึ่งประชาชนได้จริงหรือเปล่าปปช.เป็นที่พึ่งได้ไหมนะบางคนก็บอกว่าเล่นเฉพาะฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาลไม่มีใคร โดนสั่งคดีมีมูลเลย นะลุงป้อม ยืมนาฬิกาเพื่อนก็กลายเป็นยืมใช้คงรูปไปซะ <laughs> นะครับฝ่ายค้านฝ่ายทักษิณฝ่ายยิ่งลักษณ์โดนตลอด เนี่ยล่าสุดก็สุรนงสุรนันท์อะไรโดนมติชนโดน นะครับ สังคมก็เลยสงสัยว่าปปชเนี่ยตรวจสอบเฉพาะฝ่ายค้านหรือเปล่าเขาตั้งคำถาม แต่ผมยังเชื่อนะครับว่าปปชนั้นน่าจะตรวจสอบทุกคนแต่ ไม่เห็นมีการชี้มูลพวกฝ่ายรัฐบาลเลยอันนี้ก็โซเชียลและพี่น้องประชาชนก็ฝากมา <laughs> กกต.ก็เหมือนกันครับ นะครับ ชี้มูลเฉพาะฝ่ายค้านหรือเปล่าหรือฝ่ายรัฐบาลด้วย เห็นคนที่โดนตัดสิทธิ์ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกอะไรธนาธรปิยบุตรช่อฝ่ายค้านอะไรเงี้ยสังคมก็ตั้งคำถามแต่ผมก็ยังเชื่อมั่น นะครับว่ากกต.และก็ปปช.น่าจะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้บ้างนะ ได้บ้างแต่จะเป็นที่พึ่งมากน้อยเพียงใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับความโปร่งใส ของหน่วยงานทั้งสองนะครับว่าจะมีความโปร่งใสอย่างไร นะทั้งกกต.ทั้งปปช.นะครับ นะพรรคก้าวไกลบอกกฎหมายประเทศไทยเนี่ยยกเว้นให้ VIP หรือเปล่า เนี่ยเพราะประเทศเรามีคำว่า VIP คราวที่แล้วก็ VIP ครับ นะทหารอียิปต์ทำไปทำมาก็ไปเป็นไงไปติดโรคที่ระยองเป็นข่าวใหญ่รัฐบาลโดนด่าไปแล้ว อันนี้ก็เลยถามว่า บอสอยู่วิทยารอด เป็นผู้ต้องหา VIP หรือเปล่านะครับอันนี้จากไหนได้จากพรรคก้าวไกล นะครับ นะครับ เรื่องนี้จริงหรือไม่อย่างไรผู้เกี่ยวข้องต้องออกมาชี้แจงพรรคก้าวไกลบอก นะครับ เราดูนะครับเดี๋ยวอีกประมาณสัก 10:30 น.นะฮะ ตำรวจจะแถลงอัยการทำไมไม่แถลงจริงๆน่าจะให้อัยการเป็นคนแถลงนะ ผมก็งงนะทำไมอัยการไม่แถลง ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนออกคำสั่งไม่ฟ้องคดีอยู่ในความสนใจของประชาชนอัยการน่าจะแถลงนะครับ งงเหมือนกันนะประเทศเรา นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ